พ่อหน่องนะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีพ่อ
สวัสดี
ครับ
หน่องนะคะ
ครับ
วันนี้ก็นะครับผมมาเดินทางที่วังหินเนาะบรรยากาศฝนตกนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ก็
ใช่
นัดกับพ่อหน่องนะครับ ว่าจะมาทำขันน้ำมนต์ให้กับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าอย่างนี้ก็ทำได้ใช่ไหมพ่อ
ทำได้อยู่
ครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องนี้ก็รอกันเยอะนะครับ สำหรับแนวทางขันน้ำมนต์มีท่านผู้ชมเพราะว่าเรารอบก่อนมาถ่ายกัน แล้วก็บอกให้ท่านผู้ชมกดรอเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็งวดก่อนคุณพ่อก็บอกสองศูนย์ตัวเดียวใช่ไหมพ่อ
ใช่
สองศูนย์ตัวเดียวเลยนะครับเน้นด้วยใช่ไหมว่าล่างใช่ไหมพ่อ
ใช่สองศูนย์ศูนย์สองทะเบียนรถล่างใช่
อืมครับผมก็มีท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภกับคุณพ่อเยอะเลยนะครับ
อืม
วันนี้ก็เลยมาตามเป็นขันน้ำมนต์
ครับ
ก็ได้เตรียมตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับผมแล้วหลังจากที่คุณพ่อปล่อยเลขหนึ่งสองสี่มามีความฝันอะไรเพิ่มไหมพ่อ
ถ้ามี มีมีเมื่อคืน
ครับ
นิมิต นิมิตเขาโปรยทานน่ะ
ครับ
แต่โปรยทานไม่รู้ว่าไม่ใช่เขาโปรยอย่างเงี้ย เหมือนโปรยทานนั้นมันเขาเรียกว่ายังไงมันลงมาจากฟ้าที่ลงมาดินอย่างเงี้ยใช่เต็มเป็นทาน
ลงมาจากฟ้าอ๋อ อืมทันเป็น
แต่มีเงินเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบอย่างนี้แหละแต่เหรียญบาทก็ไม่เยอะเหรียญห้าก็ไม่เยอะแต่เหรียญสิบเยอะ
ครับ อืมครับ
ทีนี้ก็เก็บทานนะไปโปรยเขาโปรยมาก็ไปเก็บ
ครับ
เก็บเหรียญสิบอ่ะ เก็บจนไม่รู้จะเก็บเอาไปไว้ตรงไหนอ่ะเก็บได้เยอะมาก
อืม ครับ
โอ้
เดือนสิบใช่ไหมพ่อ
ใช่เหรียญสิบนี่เยอะจริงๆเลยเก็บเอาจน
อืม
ทานนี่ก็โปรยมาแต่ไม่เห็นคนโปรยนะมันร่วงมาแต่บนฟ้าเลยลงมาเนี่ยเต็มไปหมด
ครับ ครับ อืม
มันแปลก
มันแปลกเหมือนว่าเราจะได้ของหรือเปล่าพ่อ
ใช่ ใช่เหมือนอย่างเหมือนอย่างเขาเรียกว่าโปรยการว่าโปรยทานเหมือนว่า เราเก็บได้เยอะคงจะได้เยอะอะไรลักษณะอย่างนี้เนาะ
อืมครับ
นั่นน่ะโปรยเขาโปรยลงมาโปรยมาจากข้างบนลงมาเต็มคนก็เก็บกันเต็ม
ครับ
เราก็ไปเก็บกับเขา
เหมือนประมาณว่า เอฟ ซี ในช่องจะถูกเลขกับคุณพ่องวดนี้ถูกเยอะเนาะ
ใช่ใช่ลักษณะเป็นอย่างนั้นถ้าเราแปลแบบ
ค่ะ
อืม
นั้นก็ลักษณะเป็นแบบนั้นแหละ
ครับ
เพราะทานเนี่ย เพราะเราเก็บเยอะมาก
ครับ
เก็บเอาเหรียญสิบนี่นะโอ้โห
ครับ ก็ถือว่าเป็น
จนไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน
ครับเป็นนิมิตฝันที่ดีนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใช่เมื่อคืนนี้มีฝันดี
อืมประมาณว่าเหมือนจะเกิดเรื่องดีขึ้นกับคุณพ่อแล้วก็ทางช่องนะครับ
ใช่
ค่ะ
เกิดเรื่องดีขึ้นกับท่านผู้ชมทางช่องเนาะ
ใช่
ไม่แน่อาจจะออกหนึ่งสองสี่แล้วก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่
ครับแต่ว่าวันนี้เรามาดูกันว่าปู่จะเขียนให้เป็นตัวไหนเป็นขันน้ำมนต์นะพ่อเนาะ
ใช่ไปดูหยด
ครับ
อืม
น้ำตาเทียนหยดน้ำมนต์
อืม อืม
ค่ะ
ขอพรบารมีองค์ปู่องค์ย่า
ครับ
ให้ท่านแสดงปาฏิหาริย์และอิทธิฤทธิ์ของท่านนะ
ครับ ครับผม
ให้ดูมันจะเป็นแบบไหนเราก็
ค่ะ
ก็คือ
ต้อง ขอพรท่าน
ครับ
และเป็นครั้งแรกด้วยที่มาทำขันน้ำมนต์ ณ สถานที่แห่งนี้เนาะค่ะเนาะ
ใช่ครั้งแรก
อืม ครับเป็นครั้งแรกนะครับผม
ใช่
คิดว่าถึงเวลาท่านจะเปิดให้แล้วเนาะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ อ่า ไม่ใช่ไม่เชิญมนต์พระ อืม สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอเปิดสักกปรยนามะองค์พระยานาคายโยสัมภรยนามาสี องค์แม่ย่านาคียสะพุทธมาเทวโตองค์ปู่วานอนสัมมนาเมเตยวตาจงมาอิทธิปโรเคโยสัมมนมะกายะนาโคยังปริยติอิทิโย มาอยู่มามะมะมะมามาเทวะสังคตยาวเตโรกโยสัมมนมะเทวตารัตถสตตะเตโรภควาตังพุทธังอัสสตติอิทิโอ โหตุปัจจินามะสัมมะเทวตาปัจเจโรกายโยสัมมนมะเกยวะสปติโยวาปรยัตเตโรธัมมัสสถาอุปาเทวตาปัจจยนมะเส เอมิทิเตเปเตปัตตรมะกายโยทันสุปโถกาโรเกโยสันตทุตตตตะอิทิโรกายโยตัตตตตะสกรยังมามะมานังเมเทวตาสันทพุทธโรเกโยสัมมาทุกขปฏิยวตาปะกเวโตภควาตาโยปรยณทัสสีตุปติเยอายุเทวตาปรยัตตสังอุปตังเวเตเชโรกายโยสัมมะมุมะนางเมเกวาโจวรกติอิทิโรปยัตตกสะอิทิกาโรเต มาเทวโตโสภควาตาโยภรยติอิทิเวเทวตาสันทพุทธนังมันตาวติอิทิโยวาปรยตามามะเทวติอิทิโยปโรเกโยสัมมะทุปตาเวตาประจเตเกโรสัมมะเทวติปติเยวตาปรุมติงกันโต อาเจกาโรชายุวะทาสุปทายุวะเตโรภควาตาโยสัมมนมะเทวติปติริยเตโรปติอิทิโยวาปโรเตยวติสัมมนมะเทวโตโยวารยนมะปฏิเวเทยวตังปรัตตติอิทิโยวาปรัมปเตียนมันจายโยโกโรโกโรคุอุโลโลเตโวสังโกมาเทวตาโย อัมรัตเตียติโมเตียนกายโยธรรมาโรกัมโรโมไทโยกัมรัตกายโยไทโยกัมอเสกาโรไทโยกัมอเสกาโรไทโยกัมอเสกาโร มามะกาโรอุทยังกาโรอิทิยังกาโรสมนมะกายโยโหตุปัจจาการยนกายโยโหตุปจินะขายกายโยโหตุพุทธังอิทิโย นามกายโยเตวตาปริยตติอิทิโยวาปโรเตโยภควาตาจงมาสันทัสติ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 อิทิโยวาพรุมมาเทวโตโรพมมาเทวตังพรหมาจงมาเกิดตตตติอิทิโยวาโตโรมากายโยสัมมะทุกขปะทาอุปาเตวโตสัพพทังอุปตกาเตวโตโรภควาตาจงมาสันทอุตังสันทอุทังวิยันเตโรภควาโตยาภุมมาเทวติติอิทิโยวาปรังกันตังอุปันตาวโตกรณกันตังอิตังอโตกันตังอิตังอโตกันตังนะกันตังเอตังกันเตโรสัมมะทุปเตวโตโรภควาตาปรัตติอิทิโยวาโหโลหุลูลูตาม มัทเวตาอุปถาวีตาวเตโรภควาตาจงมาอัตถกาโรจงมาอัตถกาโรตังจงมาอัตถกาโรตังจงมาอัตถกาโรตังจงปรัตทันเตโรภควาตาโยภรกติอิทิมาวิยัตตกาโรภควาตาโยวารกติอิทิโยวหังวันทายโยตังมัคเวโตโยตังพุทธังอัสสปติเวโตพุทธังปัตตรยนามปติเปโตพุทธังปัตตรยนามติเปโตธัมมังอปรยนามติ เปโตปฏิปฏิปิติปัตโตโรเปโตยามหังวาเทวโตโรภควาโตมหังเวโตโยโหตุอุปัทยาวตาจงมาเสวตาจงมาเสวติจงมาเสวติจงมาเสวตาจงมาเสวติจงมาเสวตาจงมาอัตถกาโรจงมาอัตถการังจงมาเส มามาเสวาทิยวเตเประมะคะวะเยวาหาอุลูอุลูเตวากุมาเทวติอุภเรกโรติอิทิกโรเตอุปติ อุคเตโรอุปติภูมาเทวโตอุปติโยวหังวันทายโยปติเยเวเทวตยวติสัมมเทวโตโอปรมะทาวติอิทิโย อิทิโยปโรเตวติปเตโรโทยาวาทาปรมติอิทิปตุโรเตโยธัมมาปฏิปติโยวหังวันโทยาตังภควาโตมหังวันทายโยติ นิมิตวันติอิทิโยวันติอันทรยนามะวันติกายนามะวันติสัทธพุทธยังวันติเอหิตังวันติ มาติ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 จงมาปรยนามาติอิทิปโรเตโยภควาตามัคควาเตอุปรังกันเตโรกาโสติอุทิโยวาหังวันทายโยตังภควาโต นัมมะพาโรเอโตภควาตาปัจจยังพุทธังอัสสตติอิทิโยวาปโรเตโยสีนามะอะอุมะเทวโตอะอุมะเทวตังอะอุมะเทวติ อะอุมะทุสติปติโยวาโหโลพุทธังอสิจะพุทโธเวโตยาสุมนามะเวโทยาสุงสปเทวโตเวโทยาสุมนามัง สุมานามังปัตตรังมันเทวโตโรภควายโยปรมัตเทวโตโยปรยนามาเสปติโยวาพุทธังเวทยนังคันตายโยโหตุ พุทธภูมาเทวโตโรอิทิยูมาเทวโตโรภควาตาจงมาสุมรมาเทวโตโรปัตตะคาคากันติเกโรหังภูมาเทวตังอัจจกาโรตังอิทิกาโรตังฉันนะกาโรตังอิทารากาโรคีโรกาสุรุมหุรูลูตาเวตาอุตกะอุทกะปรยนามาคเตกาโรโกโยสังคตยาวตาปัตเตวะทิวะทิเวตโรเวยา มามะอุทราเปโตพุทธังอิสิริยวติอิสิริกาโรโยสังฆประมะอิทิกโรยาสัมปรยนามะอิทิกโรสัมปรยนามะมนมะอาโชวโตโรภควาตาปัตตริการิอธิเกโรเสตุปจยาวรณสตะอุทาวตาวิยัง วียังวุรยานังบันทาวโตโรภควาเกิดสัทธทุนาเปโตโรกโยสังฆปริยนามติอิทิกโรเกิดสังฆตาสังฆตาปโรเยโนโมโหตุอุทรยนามังกโรโยโหตุจงมาติสัทธคตะอุตกตานาติติติสังฆทะ ติติสังฆทะอุปทายาวตาติติสังฆทะอุปทายากตาติติถังคสกตะโยวตังสังฆทะ สังฆทะโยวารายนามาติติสังฆทายนามะเอหิจะอุหนะทะสังฆรยนาติ ปิดแล้วก็เปิดเป็นสังฆปริยนาดวงแก้วดวงธรรมดวงปัจจริยนามาสีเปิดเป็นยสการโรโยเกิดเป็นสังฆปริยนามาตา มีสัมปติโยวาโหโรหุรูตาเปกายนามะอัคคลายนาเกโรสัมมนะมะทุขปฏิตังเปโตโรยาโนกาโรเยโส อุทกาโรเยโนอสิกาโรเยเนเกโรสัมพุทธปปิปรปติกัมปรุมเตกุปรมัตตตุตกปรมเตสงฆพุทธยาวโตโสปะ โสปะปฏิโยวาปุรมัตถวัตเถภูมาเทวติปฏิโยโหตุพุทธังเวตยังอุทังเวตยังสัมมนังเวตยังกัตตยังเวติอิทิโยวโหโรหุลูตาโลหุลูตาเวตังอัฏฐากาโรโตสังพัทธวิยวานาเมเกโยวา ยาวายาวาเมโยวาสัมปรยนามาเวยาวาอะหังกายโยสังกลยนังกายโยโหตุกายโยโสปฏิกายโยอะหังกายโย ภควากายโยเอหุกะยะนมะกายโยโหตุปัจจยังกายโยพุทธังอิสิริยนะกายโยโหตุปัตุมา ปัตุมาปริยนามะสังฆปริยนามะอุภัทเทวโตโรภควาตาจงมาอัสการิยติอิทิโยวาโหโลหุลูตาเวตาสังเวตาสังคัตยาสีอัตยาสังอัตยาสีมีนิมิตเตวโตโรภควาตาปฏิยังอุปาเทวติ อืม อืม มานามาเกวาโสปรยนามาเสติอิทิโยวาปรูปตังเวเตโยวาโตปุรปตังอิเตโยวาตังอุปตังเวตังยังสังกลยนาสีอิทิกาโรอิทิกาโรปตังกยสีพัทยาวตังกรยนังกสีโลกยาตัสสะภคุปะนิมิมารามาเทวตังปัจจะ ปัจจะทุปตังเวตังกตยังสังกตยาวสีโลทัสสะททุตุนาเปตยวตาพระนานาอาเจโรกโรปะกวา ปะกวาตังปะกวาติปะกวาตังปะกวาติอิทิมากิวันเตโยโหตุอุทุโรคุโลเตยาวตามทัสตาเตติอิทิสังครัตตาเตติอุปติยวตังสัตตาเตติมะเทวตาสัตตาเตติ นิมิคตยาเตติอิทิโยคตตาเตติอิทิวัทยาวโตกัตตาเตติภักขิวะโตวา ภควะโทวาสุขปัทรยนมะคัตวาโทวาอุปัตยวตังโทวาสีทิยุวตังโทวาปรยนมะ ปัตตรยนมะโทวาตังเอหิทุมะเสวโตโรทะสุขพุทโธเวติยวตาปะกถังปะกถังโลภควาตาโยมะมะมะมาเทวตาปัจจิตทัสสะอัตถคุโรเยโดมะคติโยวสังปเตน อุสังขปริยนามกเตโสพุทธยาวสังอปตยาวเสโรโหตุอุทุยนามังโหตุสามปริยนามังโหตุ ปัทรยนามังโหตุสัทธยุวรกาโรโหตุอสุกรยนามังโหตุสัตถิโยวตังกรยนามกโรโหตุสัตถุปัตยาตา ปฏิปตังปฏิยาวตังมามูมานามังเกวเตโสอุปเสโยวโตสังอัตตาโรกโรโตสังอิทิยังกโตสัง มานังโทสังอิทิยังโทสังปฏิยังโทสังปฏิยังโทสังปัตเยโสสังสังกตะ สังกตะโทสิโทสังโทสิโทสังโทสิโทสังโทสังพัตยาสี โทสังพัทยาสีโทสังพัทยาสิงอิงคีเรเกโรสังปริยนามาสังฆพุทธมาเกโยสี ครับ สังคัตยากิโยสีพุทธังอิทิยกโรสีอิทิเรกโยสีภควาเตอิทิกโรสีภควาเต นิมังเกวโตโรโหตุปเจกโรเทโยสังฆปัตยาวสีโลภควาติอิทิมัคควาตังพุทธังอปริยนามะภคเวโตสังฆพุทธานาติอิทิโยวโหโลหุลูตาเปเกยวสังภควาติอิทิกโรเตเหตุปัจเจกโรตังภควาติ อืมครับ ครับอิสาโลเกโยกรยานะนัสสะปะสุติตุตัมปัสมาเตปะเตปะโตปะตังพุทธาปิปะปะติเกตุมรติตุมังเกปติ เกติอุทิโยวตังเกติอุทิโยติเกติตังเกติอุทิโยวตังเกติตังเกติอุทิโยวตังเกติตันสังเกติตันสังอิทังกโตโลภควาตาจงมาอภรยนามะเอหิโตภควาตังเอหิโตสังคตยาสี กัตตะกัตตังกัตตรนังเมเตวโตโสภควาตาจงมากัตตรยนามาสีปิติทิโยวาพุรุมะเทวติ ครับ อืม อืม อืม
อ๋อ เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
อืมครับ
มัน มันจะเป็นตัวเลขได้สอง แต่ท่านบอกว่าโสปติโยปริยนามัฏฐขันนมนนี้นะเป็นเป็นกัลยาณสีทัสสะทัสสะเตโยตัง
ครับ
อันนี้นะไม่รู้มันจะเป็นตัวเลขหรือไม่เป็นตัวเลขแต่ท่านไม่ครับไม่ไม่ได้บอก
อืมครับ
อันนี้ท่านจะบอกสองตัวนี้เลย เนี่ย
ครับ
เนี่ย เนี่ยสองตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ใช่
เนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรสองตัวนี้
สีเดียวกัน
สองตัวนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
หนึ่งเก้า
อืมหนึ่งเก้าชัด
ไม่หนึ่งเก้าก็หกหนึ่ง หรือไม่ก็ห้าหนึ่ง
เนี่ยสองตัวนี้แหละ
ห้าหนึ่งกับหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าออกออกสองตัวนี้แหละ
นี่นะครับ ครับ นี่นะครับ
แต่ตัวนี้แหละรู้อยู่
ครับหนึ่งแน่นอน
ว่าหนึ่ง ได้แต่อันนี้แหละไม่รู้ว่าเป็น
ห้าห้ากับห้ากับหก
ตัวอะไรมั่ง
และได้เลขห้ากันได้เลขหก นะครับแต่ว่าตัวนี้ เหมือนท่านไม่ให้เหมือนท่านจะให้แค่สองตัว
ใช่ให้แค่สองตัว
อืม
มองมุมนี้ก็เป็นห้าหนึ่งเนาะ
อืมห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งถ้าไม่ห้าหนึ่งก็หกหนึ่ง
มัน
ค่ะ
มันเป็นปริศนาตัวเดียวนี่แหละแต่ตัวนี้มันแน่นอนแหละ
ครับ ครับแสดงว่ามีหนึ่งแน่นอนเนาะงวดนี้
มีหนึ่งแน่นอนใช่
อืม
แล้วคุณพ่อเห็นเป็นตัวไหนครับ
ห้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะ
ก็เห็นหนึ่งแต่ตัวนี้
ได้ทั้งห้าแล้วก็หก
ใช่
เก้าถ้ากลับหัวนี้ก็เป็นเก้า อันนี้ก็เป็นห้ากับหก
อ่า มันเป็นปริศนาตัวนี้แหละมันหลายตัวเหลือเกิน
งั้นก็เอาห้าหนึ่งห้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
ใช่
ห้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
ข้างล่างเลยนะเนี่ยสองตัวเนี่ย
นี่ใครใครเป็นคนมาให้ครับ
โสตังโสปติโยปรยนามะ ถ้าจะบอกว่าใครมาปรยนามาสีก็ปู่
ปู่
ใช่ พญานาคปู่นาคาแหละท่านทำพิธีให้
อืม ครับ
ใช่
อืม
องค์ท่านปู่นาคาท่านบอกตัวนี้นะมาแน่แหละ
ครับ อืม
หนึ่ง เป็นยาสกปรยนามะนี่แหละพอมาเป็นอย่างนี้ปั๊บ ให้ตีตัวนี้มันจะเป็นตีเป็นตัวอะไรเป็นเลขอะไรตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ ครับท่านเลยให้มาสองตัวเป็นห้าหนึ่งกับหกหนึ่งเนาะ
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งกันไว้นำเนาะเพราะว่า
ใช่
อืม
เนี่ย
พอพอหันหัวลงก็เป็นเก้าเนาะหก
ใช่
เออ
กับเก้านี่ค่ะ
มาได้สามตัวเลยห้าหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่ง
ใช่
<coughs>
เป็นเลขล่างด้วยนะเนี่ย
อ๋อท่านบอกว่าเลข
ไม่ได้ว่าเกี่ยวอะไรกันเลยเป็นล่างอย่างเดียวเลย
อ๋อครับ
ไม่ไม่มีไปขึ้นข้างบนด้วย
ครับ คุณปู่ท่านบอกเป็นเลขล่างใช่ไหมครับ
บอก บอกเลยล่างใช่
อืม
นี่ค่ะพี่นิวมองมุมนี้นี่ก็เก้าหนึ่ง <chuckles> ถ้าหันหัวลงเนาะ
เออพ่อหันหัวลงเมื่อกี้ก็เป็นเลขเก้าถ้าหันหัวขึ้นก็เป็นเลขหกกับเลขห้า
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อืมแต่ว่าเลขค่อนข้างที่จะสวยเลยนะตีไม่ยาก
ค่ะ
ใช่
บ่บ่หลายตัวที่สามคู่
อืมอืมแต่ว่าท่านตีให้ชัดเจนมากเลยโอ้ท่านเขียนให้เนาะ
ใช่
อืม
เป็นก็หนึ่ง
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งห้า
ปกติเวลาคุณพ่อทำขันน้ำมนต์นี่ ปู่ท่านมักจะให้เป๊ะ ๆ เลยใช่ไหมพ่อ?
ใช่ จะให้แค่สองตัวแบบนี้แหละ
เพราะ
อ๋
อืม
ถ้าตีได้ก็คือได้เลยแต่เรารู้แล้วแหละว่าเนี่ย
อ
ค่ะ
มันแน่นอนแต่อันนี้แหละมันเป็นปริศนาคือ
ครับ
อืม
มันยัง
อืม
มันมันก็ยังไม่ชัดเต็มที่
ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นหนึ่งก็เป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้เป็นห้าก็ได้แต่หนึ่งนี่มาแน่นอนอ่ะ
แล้ว แล้วเลข หนึ่ง มาก่อนใช่ไหมคะพ่อ ตอนทีแรกเลยอะค่ะ?
โสปตังโยสิเลขหนึ่งมามามาหลังอันนี้มาก่อน
มาหลังอ๋อ
อ๋อ ค่ะ เลข
หนึ่งคงจะเป็นตัว
น่าจะเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ
เออหนึ่งน่าจะอยู่หลักหน่วย
ใช่หลักหน่วยใช่นั่นเลย
ถ้างั้นเราก็เอาเป็น ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง เพราะว่า
ใช่
หนึ่ง มาทีหลังนะพ่อเนาะ
มาที่หลัง
อืม ประกอบกับท่านก็ย้ำมาด้วยว่าเป็นเลขล่างนะครับท่านผู้ชม
ได้ล่างล่าง
อืม ก็คือทุกครั้งที่คุณพ่อเคยมาทำขันน้ำมนต์ หมายถึงเมื่อก่อนเนาะ มักจะออกเป๊ะเลยใช่ไหมพ่อ?
เป๊ะเลย
อืม
ได้สองตัว
ถ้าตีได้ก็
แล้วก็นี้ก็ได้สองตัว
ครับ
แล้วก็ออกเลย
อืม ครับ ส่วนใหญ่ตีได้ท่านก็ให้เป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวอื่น เห็นเป็นตัวอื่นก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดมินดูเนาะ แต่ว่าหลัก ๆ คุณพ่อกับแอดมินก็เห็นเป็นตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ใช่
เป็น ถ้าเอาหัวลงก็เป็น เก้าหนึ่ง เอาหัวขึ้นก็เป็น ห้าหนึ่ง กับ หกหนึ่ง นะครับ
ใช่
แต่ว่า หนึ่ง นี่ชัด
ใช่
ชัดเจนนะคะ
หนึ่งอยู่ข้างล่างชัดเจนมาก
แต่ว่าก็อยากบังไว้แน่เนาะค่ะ
อืม
บังแค่ตัวนี้
แล้วก็นิมิต นิมิตของคุณพ่อต่องวดเนาะ ได้เลข หนึ่งสองสี่
ใช่
ค่ะ
เป็นยังไงนะคุณพ่อ นิมิตต่องวดอะครับ
หนึ่งสองสี่มีที่ว่าว่ายน้ำเป็นผู้หญิงอะว่ายน้ำสองคนเราก็เลยว่าเอ้าไปว่ายอะไรอยู่กลางทะเลเหมือนอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยลงไปดูพอลงไปใกล้ๆเอ้าไม่ใช่ผู้หญิงแล้วนี่ทำไมมีหางเป็นปลาเนี่ยกลัวก็ว่ายขึ้นมาบนฝั่งเขาก็ตามมานั่นแหละ
อื
ตามมาถึงฝั่งชายเหมือนชายหาดเหมือนทะเลกว้างอะไรอย่างนี้
มครับ ครับผม
เขาก็ขึ้นมาแต่แค่ครึ่งท่อน
ครับ
ครึ่งท่อนหางปลาก็อยู่ในน้ำแล้วก็ก็มาเขียนเลขให้หนึ่งสองสี่กับทรายนะเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่
อืม หนึ่ง อ๋อ หนึ่งสองสี่
ใช่พอเขียนเสร็จแล้วเขาก็
อืม
ลงน้ำไป
ครับ
พอลงไปแล้วเราก็ยืนดูตั้งนานเขาก็ไม่เขาก็ไม่ขึ้นมาอีกเลยเขาก็ลงไปเลย
ครับผม อืม เลขสวยดีเนาะ
หนึ่งสองสี่
ครับ เลขสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่ ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
จะเป็นนางเงือกเนี่ย
ครับ ๆ แล้วทุกครั้งขันน้ำมนต์ที่คุณพ่อได้ทำ
เป็นผู้หญิง
ส่วนใหญ่มันจะออกเป็นเลขล่างใช่ไหมพ่อ?
ล่างอย่างเดียวเลยเป๊ะเลย
อื ม ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่
ทำ ทำมันนั้นท่านให้ตัวเดียวให้เก้าหก
ครับ
ออกเก้าหกเลยได้ล่าง
อืม ถ้าให้ เก้าหก ออก เก้าหก เลยใช่ไหมครับพ่อ?
ใช่ทำได้เก้าหกก็ออกเก้าหกเลย
อืม ครับผม เนาะ ไป ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมาก
อืม
ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
คร
ขอบคุณครับ
ะ
ับครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วนะคะขันน้ำมนต์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ความฝันหนึ่งสองสี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ถ้ามีโชคไม่ลาภก็อย่าลืมคุณพ่อนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ